สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Veworld Vechain นะคะ วันนี้จะเป็นเรื่อง Art Art ค่ะ ก็คือ World of V เนี่ยละกันนะคะ World of V เนี่ยเราก็จะมีการสอนให้เพื่อนทำว่า เอ้ย มันจะทำ Green เอ็น เอฟ ที ได้นะ แล้วมันทำยังไงนะคะ ได้แน่นอนนะคะ อันนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราแวบให้ไปดูที่เราโพสต์ก่อนนะคะ คือเป็นอะไรก็ได้ที่ใช้ซ้ำได้หรือว่ากิจกรรมที่เราทำอยู่ในเอ่อ Veworld นี่แหละค่ะ อ่า เราได้มาประมาณ สิบ นะคะ ต่ออาทิตย์ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไงก่อนอื่นนะคะ ก็เราไปล็อกอินก่อนเนาะ ใน World of V นะคะ จะไปที่ Trending ก็ได้นะคะ หรือจะไปที่ที่เราอยู่แล้วมันจะอยู่ด้านล่างสุดเลย เดี๋ยวเรามา connect กระเป๋าก่อนค่ะ ขวาบนนะคะ สีฟ้ากดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เลือกอันบนสุดค่ะ Veworld Web นะคะ แน่นอนค่ะ ทรายเหมือนเดิมค่ะนะคะ ตั้งแต่ อี พี แรกกับ อี พี สุดท้ายนี่ก็ต้องทรายทุกครั้งที่เข้านะคะ เพื่อนๆคงจำได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปที่วงกลมขวาบนก่อนนะคะ เพื่อที่จะไป edit profile กันนะคะ แล้วก็เลือก edit profile นะคะ ทุกคนต้องมีนะคะ ถ้ายังไม่มีไม่ได้นะคะ เพื่อนก็มาตั้งชื่อของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะอัปโหลดรูปก็ได้นะคะ ส่วนรายละเอียดก็จะมีในส่วนของอีเมลนะคะ แล้วก็ description ต่างๆ มากมายนะคะ อันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่อยากให้เพื่อนดูดีๆนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยไปเลยนะคะ ใครจำ X ตัวเองไม่ได้ ใครไม่รู้จะตั้งชื่อยังไงก็ pay attention นิดนึงนะคะ แล้วก็อยากจะตั้งชื่อให้เหมือน X ก็ได้นะคะ เราก็ไปดูว่า X เราอะชื่ออะไร username อะไร แต่ถ้าไม่ไม่จำเป็นต้องเหมือนนะคะ ไม่จำเป็นเลยนะคะ ทีนี้ก็ดูทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะก็เลื่อนมาด้านล่างทำไปแท็บๆกดติ๊กถูกแล้วก็อัปเดตโปรไฟล์ไป อันนี้ง่ายค่ะ ทีนี้นะคะก็จะมาทำ Green เอ็น เอฟ ที กันนะคะ ก็จะไปกดที่ขีดสองขีดขวาบนนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าทำยังไงนะคะ สร้างโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาในส่วนของ vebetterdao ค่ะอ่าอันบนสุดนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็ลูกศรจิ้มไป ทีนี้นะคะก็อยากบอกให้เพื่อนเนี่ยต้องมาเรียนรู้ก่อนว่ามันคืออะไรมันทำยังไงมันอะไรอย่างเงี้ยเขามีให้หมดละค่ะ เราก็เริ่มต้นแบบนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วมันจะมีรายละเอียดให้ดูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันอันแรกก็คือ how to be คือมันคือยังไงให้ทำอะไรนะคะ เพื่อนทำกิจกรรมอะไรบ้างอะในเนี้ยในแอปเนี้ยอันนั้นแหละก็ใช้ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะบางคนเก็บขยะบางคนใช้แก้วซ้ำบางคนใช้ถุงผ้าซ้ำอย่างเงี้ยเป็นต้น คุณก็ถ่ายรูปแล้วก็แชร์เนี่ยเหมือนที่เราแชร์นั่นแหละพอทำเสร็จก็แชร์นะคะ พอแชร์ก็รอรับรางวัล ถ้าเกิดคุณติดหนึ่งในร้อยนะ เดี๋ยวคุณก็จะได้รางวัลกลับมาเองนะคะ ประมาณ สิบ อันนี้ทำได้ทุกอาทิตย์เขาเรียกว่า Green เอ็น เอฟ ที นะคะ ก็คือ Sustainable Proof ที่ยูจะทำกันนี่แหละนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อมาค่ะ ก็คืออยากเพื่อนๆเห็นว่า เออ และไอ้เพื่อนๆที่มันทำไปเนี่ยมันเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เราจะไปดูที่ Sustainable Proof ที่เพื่อนๆเขาทำกันไปกันละกันนะคะ อ่ะ เห็นไหม ทิ้งขยะถ่ายกาแฟถุงผ้าทิ้งขยะแก้วมากไปออกกำลังกาย วนไปแล้วก็ตั้งชื่อไปแค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรมาก ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันแล้ว โอเค ทีนี้นะคะเราก็กด Kiss Sustain Create Sustainable Proof กันไปนะคะอันดับแรกมาถึงก็คือตั้งชื่อนี่แหละค่ะอ่ะเตรียมตัวไว้ให้ดีนะคะ ตั้งชื่อเราตั้งชื่อเออพอดีเราทำ holder นะ หรือที่แขวนนะ เราก็ตั้งชื่อ water bottle holder เสร็จแล้วก็กดไปที่กล้องนะคะ อันใหญ่ๆนี้แหละนะ ไปที่กล้องแล้วก็เริ่มเล็งให้ดีๆนะ ว่าจะถ่ายรูป พอดีเราถ่ายกลางคืนนะมันแล้วเป็นแสงนะเงาเพื่อนๆขออภัยนะ เออ แต่ก็ประมาณนี้อ่ะเล็งดีๆ ให้มันโอเค รูปประมาณนี้แหละนะคะ กดถ่ายไปค่ะ พอเพื่อนกดถ่ายไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ รูปมันก็จะกลับเข้ามาในเอ่อในในช่องนี้แหละว่าอัปเดตเอ่ออัปเดต อัปโหลดสำเร็จ ไปแล้วภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ description นะคะ คือสำหรับเราเราขี้เกียจคิดนะ เราก็เลยไปถามที่เอ่อ Gemini เออ Gemini ก็บอกมา อ๋อ อันนี้เหรอ อธิบายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆไปหาไปไปหาวิธีทำกันเองนะ อันนี้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเขียนเองก็ได้นะ translate ก็ได้นะ เรียบร้อยแล้วมันก็จะโชว์รูปมาให้เราใช่ไหมคะ เราก็กดสีฟ้าด้านล่างเลยค่ะ create sustainable proof ค่ะ อ่า เดี๋ยวพอเราดูเล็งดีแล้วเออ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็กดสีฟ้าไปได้เลยนะคะ ดูว่าโอเค รูปนี้รูปนี้สวยแล้ว ฉันชอบ ถ้าไม่ชอบย้อนกลับได้เลยนะ เดี๋ยวเราทำใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ทีนี้ก็รอแป๊บหนึ่งค่ะ เขาก็เราวนวนวนให้ว่าแบบว่า เออ อันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะเพื่อน <laughs> sign and send อีกแล้วนะคะ sign and send ไปให้เรียบร้อยนะคะ สแกนนิ้วมืออะไรก็ว่าไปที่เพื่อนๆล็อกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นี่ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แล้วรอแป๊บหนึ่งนะคะ เขากำลังพูฟให้เราอยู่นะคะ แล้วรอรออีกนิดหนึ่งนะ รอตลอดนะคะ อันนี้เพื่อที่ว่ามันจะ show up ขึ้นมานะคะมันได้เข้าใน system แล้ว อ่า ตอนนี้เหมือนระบบมันเข้าว่า เฮ้ย เอ็น เอฟ ที คุณมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณไปแชร์ที่ X นะคะ เราก็กดไปแชร์ที่ X ค่ะ พอไปแชร์ที่ X แล้วเราก็โพสต์นะคะ ขวาบนก็โพสต์เลยนะคะ ทีนี้พอเราโพสต์แล้วใช่ไหมคะ ถ้าถามว่าไม่โพสต์ได้ไหมอ๋อไม่ได้ค่ะ มันก็ต้องเอารางวัลค่ะนะคะ แต่นี้พอโพสต์ไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาเด้งที่ เอ่อ อ่ะ โพสต์ send ก่อนนะ ให้เพื่อนๆรอตรงนี้ก่อน โพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะกลับมาที่หน้าเดิมก็ได้นะคะ โอเค แต่ความจริงมันก็เสร็จแล้วนะ ความจริงมันเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ปิดไป แต่จะมาสอนเพื่อนๆนิดหนึ่งว่ามันจะมาดูที่โปรไฟล์ แล้วไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวที่เราทำเป็น เอ็น เอฟ ที ไปเนี่ย มันจะมาอยู่ในระบบที่เราสร้างหรือว่า create นั่นเอง แต่เวลาที่เราไปซื้อมันจะเรียกว่า collect collected อันนี้คือเราไปซื้อมา เราไป buy มานั่นน่ะ อืม นะคะ คือเราชอบ เอ็น เอฟ ที อันไหนแล้วเราไป buy มาเนี่ย มันจะอยู่ในช่อง collect โอเคไหม ถ้าเป็น create คือคุณสร้างเอง แต่คุณไม่จำเป็นต้องไปวางขาย ถ้าไปวางขายมันจะเรียกว่า list โอเคไหม คุณสร้างมาอย่างเงี้ย เราสร้างช้างน้อยมา สร้างอันนี้มาว่าจะมาแจกเพื่อนๆ นะคะโอเค เอ็น เอฟ ที Preview ค่ะ อันนี้มันก็คือ water bottle holder เราไม่ต้อง list ไง เราเก็บไปได้เป็นโปรไปไปไปในระบบเรานี่แหละ มันก็จะขึ้นมาว่า เออ โอเค คุณเคยทำนะ อันนี้อยู่ในระบบนี้เรียบร้อย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามารอรับรางวัลกันอย่างที่เราโชว์ให้เพื่อนๆดูครั้งแรกจำได้ไหมคะ ถ้าเกิดมาสรุปมาให้มันก็จะน่าจะเป็นวันจันทร์นี่แหละ อ่า อย่างเงี้ยนะคะ พอดีเราเข้าไปซื้อ เอ็น เอฟ ที เป็นบางตัวด้วยเราก็เลยได้ สิบเอ็ด ความจริงได้ สิบ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ พอทำไปแล้วก็เดี๋ยวรอรางวัล ถ้าเกิดเราเข้ารอบหนึ่งในร้อยนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ World of V เดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวมาสอนแบบลึกๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ